อยากให้รถของคุณดูเหมือนใหม่เสมอไหม ขอแนะนำ Turtle Wax Hybrid Solutions Ceramic Polish Wax นี่คือสุดยอดนวัตกรรมที่รวมน้ำยาขัดเคลือบสีรถเซรามิก และแว็กไว้ในขวดเดียว ด้วยเทคโนโลยีพิเศษที่ช่วยขัดลบรอยขีดข่วนเล็กๆ รอยขนแมว ให้สีรถของคุณกลับมาเงางามเหมือนเพิ่งออกจากโชว์รูม พลังสูตรผสมโดยโพลิเมอร์ SiO สอง ที่ช่วยสร้างเม็ดน้ำกลมสวย ป้องกันสารเคมี และให้ความเงางามล้ำลึกสะท้อนราวกับกระจก Turtle Wax Hybrid Solutions Ceramic Polish Wax เป็นผลิตภัณฑ์ครบวงจรที่ทั้งฟื้นฟู ปกป้อง และมอบความเงางามเหนือระดับให้กับรถของคุณในขั้นตอนเดียวง่ายๆ ให้รถของคุณสะอาดนานขึ้น ดูแลรักษาน้อยลง ด้วย Turtle Wax Hybrid Solutions Ceramic Polish Wax ที่รวม สี่ ขั้นตอนไว้ในหนึ่งเดียวขัด ลบรอย เคลือบ และปกป้องสีรถของคุณได้ครบจบในขั้นตอนเดียว